มันต้องเหลืองแล้วก็ต้องนิ่มแล้วก็เก็บแล้วก็น้ำเยอะ ก็จะออกมาอีกแนวหนึ่งอันนี้เห็นไหมมีลูกมันตั้งแบบนี้ นี่เห็นไหมหนึ่งช่อนี่มันมานี่สามลูก
นี่
อันนี้
นี่ไงหนึ่ง
นี่คือตามหลักนะวิธีการเลี้ยงของเขานะเนี่ย ถ้าออกลูกแบบนี้แล้วคือเด็ดเลยนะ
นี่เด็ดได้เลย
เขาเด็ด ถ้าไม่เด็ดลูก มันทิ้งลูก
ไม่โต
มันทิ้งลูกเพราะว่า
มันไปเลี้ยงยอดมันเหรอ
ธรรมชาติมันจะเลี้ยงยอดมันจะเจริญเติบโตไปที่ยอด นี่ถ้าเด็ด เนี่ยไอ้นี่ถ้ามันเป็นลูกแล้วต้องเด็ด แล้วเราก็ไว้ว่าดูว่าลูกไหนสมบูรณ์ก็เอาลูกเดียว เนี่ย วิธีการเลี้ยงของเขาว่าถ้าว่าไป
อืม
จะออกลูกแล้วถ้าต้องการมันนะก็ต้องเด็ดยอด
รายละเอียดเยอะ
คืออันนี้ก็เอาลูกไว้ก่อนเอาไว้เล่นไว้ก่อน แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งเราก็ต้องสางใหญ่ คือเราเห็นนั่นน่ะเห็นตัวอย่างแล้วเห็นนั้นพัดถึง ไอ้พายุพัดขาดอ่ะมันก็แตกมาสามกิ่งอ่ะขนาดกิ่งใหญ่นะ ทีนี้อายุแก่ๆที่อาจารย์เกษตรที่มันทำอยู่นะที่มันเลี้ยงกันในเข่ง อายุเป็นปีสองปีกิ่งใหญ่ๆเลยเนี่ยมันตัดโขลนเลย มันบอกไม่ต้องกลัวตาย แล้วก็มันบอกต้องตัด ช่วงหน้าฤดูฝน เพราะว่าพอมันตัดแต่ก่อนตัดเทคนิคต้องให้ปุ๋ยก่อน ต้องให้ปุ๋ยไอ้เลี้ยงต้นให้สมบูรณ์ก่อนพอเลี้ยงต้นสมบูรณ์ปุ๊บตัด แล้วทีนี้มันจะออกมา
นี่ไงก็เด็ดเด็ดได้เหมือนกันใช่ไหมแขนงเหมือนกัน
นี่บอกโตเท่าไหร่มันยังออกแขนงนี่ออกตลอดเนี่ย ความเป็นชมพู่น่ะนี่ไม่ว่าต้นจะโตไงมันก็ยังมีแขนงตลอดมีแขนงนี่คือมันเด็ดมาตลอดตั้งแต่ต้นเล็กนั่นแหละ มันก็ยังออกอยู่นั่นแหละนี่แต่ว่าไม่นี่ก็ มันโตเร็วเดี๋ยวก็ขึ้นมัน ปุ๊ดปุ๊ดอ่ะนู่นมีทุกต้น แขนงอ่ะ แต่นี่คือไง เนี่ยแต่พอลูกนี้เก็บกินได้แล้วลูกนี้เก็บกินได้แล้วนะ ต่อไปมันจะมียอดมันจะมีลูกกันจะไม่เอาแล้วก็เริ่มตัดแบบนี้เลย ตัดทิ้งเลยแล้วก็ให้มันแตกใหม่ แล้วไอ้นู้นเอาดูถ้าว่ามันออกลูกเราก็ไม่คือค่อยทยอยตัดทีละกิ่งอ่ะคือไม่เล่นชุดใหญ่อ่ะ พอชุดนี้สมมติสองลูกนี้ได้กินผลแล้ว นู่นอีกลูกหนึ่งสามลูกเก็บผลพอไม่เอาแล้ว ตัดเลย แต่ต้องตัดดูฝนแต่ถ้าไม่ดูฝนเราก็ต้องมาดูแลน้ำให้มัน คือมันจะเจริญเติบโตกิ่งมันจะ ตามันจะออกมาดีไม่ดีสมบูรณ์ไม่ อะไรนี่คือไงมันก็อยู่ที่น้ำทีนี้ไงเราอยู่ตรงนี้ก็ไม่ต้องรอฝนก็ได้ เราก็รดน้ำให้มันไป
อันนี้พ่อทำน้ำไม่กี่จุดนี่
3 จุดเมื่อนู้จุดนี้จุดนู้ปลายจุดหนึ่ง
มันปอดตรงไหนแตกนะเห็นแม่ว่า
นี่ก็ตรงนี้นี่แหละ
หนูไปทำอะไรนะ
มันอยู่ไอ้ มันโผล่อยู่ในหญ้ามันรกนะครับผมรู้อยู่
ตัดหญ้าเหรอ
นี่ไอ้นี่ที่ว่าเรากลัวที่ว่ามันเป็นด้วยมันได้ตำแหน่งมันด้วยเปล่าแต่ว่าจำไม่แม่นว่า แต่ ไอ้นี่คือ ไอ้
ไอ้
เพชรสยามอะ
ทับทิมสยามหรือเปล่า
อันนี้อะไรมะกรูด
ทับทิมสยาม
ส้มโอทับทิมสยาม
อ๋อเหรอ
ที่นี้เนี่
แต่ว่า
ปากน้ำ
ใบเหมือนมะกรูด
ยที่มันแตกมาเนี่ยนะ
ใบ
เราก็ไม่มั่นใจว่าไอ้ตัวนี้มันจะได้แท้หรือเปล่าแล้วก็ตอนซื้อนี่ไม่มั่นใจว่า กิ่งนี้นี่มันกิ่งยังไงไม่รู้ได้มา
หรือว่าเพาะแบบไหนเหรอ
แต่ถ้าว่าเหมือนเป็นกิ่งแบบเสียบยอดใช่ไหม มีโอกาส
ว่าจะเป็นแขนงข้างๆนะ
เป็น แขนงแต่ถ้าเป็นกิ่ง ที่เขาตอนมานะ ไม่ใช่แขนง แต่ต้นนี้โตช้าโทรมนี่เพิ่งดูดีขึ้นมานี่ เมื่อก่อนต้นเล็กก้องแกงนี่ และตอนแรกใหม่ๆเราก็ไม่เข้าใจนะสั่งออนไลน์เพ
เหรอ
จริงๆพวกนี้ซื้อในตลาดนี่ราคาถูกด้วยนี่ซื้อออนไลน์มา
ต้นเท่าไหร่ล่ะ
กิ่งหนึ่ง ร้อยกว่าร้อยกว่ามั้งแต่ถ้าว่าซื้อที่นี่ก็กิ่งหนึ่ง60-70นี่
มดขึ้นขา อืมไม่ต้องเสียค่าส่งด้วย
ไม่ตอนแรกเราก็ไม่ไปเดินแหล่งไอ้ต้นไม้ไอ้อตกอะไรไม่เดินทุเรียนก็สั่งออนไลน์มาหมด แล้วก็ได้มาต้นเล็กๆก็การส่งออนไลน์มันก็ต้องส่งต้นเล็ก
หมายถึงจริงๆบ้านเราก็มีแหละแต่พ่อไม่ได้ไปดู
บ้านเราก็มีแต่เราไม่ได้ไปเดินเราก็คือ ตอนนั้นก็เปิดดูข้อมูลเนี่ยเห็นบ้าออนไลน์กันก็เห็นก็มันขายก็สั่งพักเดียว
ก็เลย ก็สั่งหมด เพราะจริงถ้าเราไปดูด้วยตาบางทีได้ต้นสมบูรณ์สมบูรณ์เนาะ
ไม่ใช่แต่เรามาเลือกตรงนี้ราคาถูกกว่าแล้วก็ได้ต้นสมบูรณ์
แล้วก็ได้ต้นสมบูรณ์ใช่ใช่
และต้นกันไซส์มันใหญ่แต่นู้คือไง การบรรจุกล่องมามันต้อง
ก็ต้องเล็กไว้ก่อน
ไซส์เล็ก
อันนี้บอล
แต่ทุเรียนแพงนี่205นะ
ก็นี้อะไรครับ
ไอ้นี่คือกระชายเลย
กระชาย
เนี่ยนี่ที่ปลูกเป็นร่องมันคือกระชาย
กระชาย
กระชายขาว
กระชาย
นี่คือกระชาย
กระชายดำกระชายอะไร
กระชาย
กระชายแกงนี่กระชายที่เขากินกันนี่ที่กระ
กระชาย
ชาย
แกงอ่ะกระชายขาวนี่แหละ
แกงขนมจีน
และกระชายทั้งหมดที่มีประโยชน์คือกระชายขาวไม่ใช่กระชายดำ ประโยชน์จริงๆคือกระชายขาว
อืมอืมอืม
กระชายแล้วก็บอล
ไอ้นี่บอนเขาเรียกบอนหอมบอนมันมีหลายบอนแต่ว่าคือบอนที่เ
บอลหอมครับผม
เผือกหอมที่เขาเรียกเผือกหอมเผือกหอม
ขา เผือกหอม
ที่ทำขนม
นั่นน่ะไอ้ต้น นั้นไว้ กินยอดมันนี่ เนี่ย ไอ้ของพวกนี้มันอยู่ที่เราต้องมาเด็ดมาตัดมันนะ แล้วมันก็แตก
อ๋ออันนี้
เนี่ย
เม็ดมะม่วงหิมพานต์ไง
เก็บยอดไปกิน
อ๋อ
บ้านเราเรียกหัวครก
มุ่งเหนียพานอ่ะ
กินยาก
หัวครก
เก็บยอดมันไปกินแล้วก็มันก็แตก นี่คือของพวกนี้มีคือผักที่เรากินทุกวันนะต่อไปเราก็ไม่ต้องไปซื้อมัน มะม่วงหิมพานต์ ปลูกไว้ตั้ง หลายต้นอยู่เหมือนกันนะแต่ พอรกนี่รกเร็ว พอไปเราไอ้เครื่องตัดหญ้ามาตัดมันเดี๋ยวเอ้าไม่รู้โดนอีกแล้ว
อ๋อ
คือลืม
บางทีเผลอไปตัดโดน
มาก็หลายต้น
ไปโดนต้นนั่นเนาะ
คือบางทีไอ้ <coughs> ตอนเล็กๆก็โดนต้นไอ้ใหญ่ๆก็ยังโดนเพราะว่า ไอ้ที่เราจับ <coughs> เครื่องหญ้าพอเหวี่ยงปุ๊บ
หญ้ามันบังกันเหรอ
มันกระดอนบางทีพอกระดอน ปุ๊บเดียวอ่ะ พอปุ๊บเดียวก็ต้องตัดไป
เสียดายเหรอ
เนี่ยเป็นไอ้นี่เป็น20 กว่าลูก ลูกใหญ่น้ำเยอะไอ้นี่คือปันแป้น คือที่เขาปลูกเดี๋ยวนี้ปันแป้น คือเขาไม่กลัวเม็ดเขาเอาน้ำกัน นี่
น้ำอย่างเดียว
ไอ้ น้ำอย่างเดียวแต่นี่ที่คือแข็งนี่คือยังเก็บไม่ได้
ยังโตไม่เต็มที่
มันต้องเหลืองแล้วก็ต้องนิ่มแล้วก็เก็บแล้วก็น้ำเยอะ ไอ้นี่ต้นนี้เป็นประมาณ20 กว่าลูกไอ้นี่ก็ปี ปลูกพร้อมๆกันไปนี่ ปีกว่า แล้วก็ไอ้นี่ก็เหมือนกันนะ นี่ตระกูลส้มนี่ ต้องตัด แล้วมันจะแตก
ตัดแต่งกิ่ง
ต้องตัดแต่งวันนี้พอตัดแล้วมันจะแตก แล้วมันจะแตกปุ๊บมันจะแตกตาดอกนะตระกูลส้มทุกชนิด พอตัดแล้วมันจะแตกตาดอก นี่เหมือนจริงนี้พอเราไหว้นี่ยิ่งไหว้มันยิ่งสูงแต่พอเราตัดปุ๊บเดี๋ยวมันจะแตกตาดอก
แตกตาดอกคือหมายถึงว่า
คือมันพอแตกยอด ขนาดแตกยอดมันในกิ่งนั้นนะมันจะมีตาดอกอยู่ในกิ่งนั้นด้วย มันมีตายอดตาดอก นี่มันกิ่งนี้พอเราตัดปุ๊บมันจะแตกกิ่งออกมาแล้วแต่มันจะเป็น2หรือเป็น3เป็น4แล้วแต่มัน แล้วพอมันแตกออกมานี้ นี่คือยอดที่มันขึ้นแล้วมันในกิ่งนี้มันจะมีตาดอกของมัน แป๊บๆเดี๋ยวก็จะมีดอกขาวๆออกมา อันนี้คือต้องตัด
อ๋อตาดอกก็คือกิ่งนั้นจะมีดอก ออกมาด้วยใช่ไหม
ก็คือต้นไม้ทุกชนิดมันคือที่มันออกลูกมันมีตาดอกทั้งนั้น พอตาดอกมันก็จะเป็น ผล